ส่วนทางจังหวัดสุรินทร์ค่ะได้มีการเชิญแจกันและกระเช้าดอกไม้นะคะเป็นสิ่งของพระราชทานไปมอบให้กับกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาเพื่อบำรุงขวัญกำลังใจจำนวนหนึ่งนายค่ะ วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะเวลา สิบหกนาฬิกาที่โรงพยาบาลสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายประภาสศรีจันเวียงท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ค่ะปฏิบัติราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เชิญแจกันดอกไม้และกระเช้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบให้แก่พลทหารปริวัติมีมานะนะคะซึ่งได้รับบาดเจ็บจากการเหยียบทุ่นระเบิดสังหารบุคคล เหตุให้ขาซ้ายท่อนล่างขาดขาขวาถูกสะเก็ดระเบิดมีแผลเปิดขณะปฏิบัติงานค่ะก็ได้มีการกวาดล้างและพิสูจน์ทราบพื้นที่ภายในเขตควบคุมของหน่วยเพื่อสถาปนาความมั่นคงปลอดภัยของฐานปฏิบัติการพื้นที่แนวชายแดนไทยกัมพูชา ด้านจังหวัดศรีสะเกษนะคะเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ในโอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รับกำลังพลที่รับบาดเจ็บจากสถานการณ์ความบ่สงบในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาทั้งเบิดไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์ยังความซาบซึ้งและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่กำลังพลและครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้ค่ะ